สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงรถสปอร์ตจากทางค่ายส้อมเสียงครับ Yamaha YZF-R9 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่มีข่าวมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย MotoRival เราได้เคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับโมเดลนี้ไปแล้วหลายครั้งหลายคราด้วยกัน ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนสื่อต่างประเทศหลายสำนักก็วิเคราะห์ว่ามันน่าจะเปิดตัวให้เห็นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้ แต่ก็กลับไม่ออกมาให้พวกเราเห็นสักทีครับ มีเพียงแค่ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย จี พี ที่คลอดออกมาในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ที่ผมเองครับก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆไปรับชมคันจริงกันแล้ว ยังไงก็สามารถไปย้อนดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนเช่นเดียวกันส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม สื่อดังญี่ปุ่นอย่าง Young Machine ครับ ได้มีการเปิดเผยว่า YZF-R9 เนี่ย มันน่าจะมาทำตลาดภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้โอกาสสูงมากๆเลย และเป็น model year ทำตลาดของปี สองพันยี่สิบห้า โดยไฮไลท์นั้นก็จะมากับหน้าตาติดปีกแบบรถ MotoGP รูปลักษณ์ที่เราเห็นครับ ก็เปรียบเสมือนกับการนำเจ้า R1 มาติดปีกเพิ่ม แล้วก็ทางช่วง cowling ด้านหน้าครับ ก็ดูคล้ายๆกับการยกมาจากตัว YZF-R เจ็ด แต่ว่ามีการถอดโคมโปรเจคเตอร์ตรงกลางออกไป แน่นอนนะครับว่าตัว Yamaha อาร์ หก รถ Super Sport หกร้อย ของทางค่ายได้ยุติรายการผลิตในการทำตลาดจริงจังไปแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ แต่ว่ายังมีเวอร์ชั่นตัวแข่งเนี่ยที่โลดแล่นอยู่ในรายการสนามแข่งขัน และก็ใช้ตัว Yamaha YZF-R เจ็ด เนี่ยมาทำตลาดแทนที่ ซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ได้มีสเปคแล้วก็สมรรถนะอะไรที่สูงมากนัก เทียบกับตัว อาร์ หก ยังไม่ได้ และถ้าเรามามองในส่วนของตัว R9 ครับ ที่อิงพื้นฐานมาจาก เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบ ซี พี ทรี มีพละกำลังในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ระดับนี้เนี่ยก็ไล่ๆกับรถ Super Sport หกร้อย ซีซี ที่ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบแล้ว แถมยังใช้เฟรมอลูมิเนียมอีก ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยกับสไตล์ในรถสปอร์ต Replica นั่นจึงทำให้ R9 เนี่ยเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นตัวตายตัวแทนของ อาร์ หก โดยแท้จริงมากกว่า อาร์ เจ็ด และมันจะเข้ามาอุดช่องว่างระหว่างตัว อาร์ เจ็ด กับ R1 ที่สเปคเรียกว่าต่างกันโข ไม่เพียงเท่านั้นสื่อต้นทางยังระบุไว้อีกว่าอาจจะมีสเปคออปชั่นตัวสูงครับ อย่างรหัส เอส พี โผล่มาด้วย มันคือสเปคอัปเกรดระบบกันสะเทือนช่วงล่างเหมือนอย่างฝาแฝด Naked ตระกูล Master of Torque เอาเป็นว่าถ้าเกิด R9 เนี่ยมาให้เราได้เห็นจริงในปีนี้ครับ ก็จะถือเป็นการดักทางการทำตลาดของ Daytona เจ็ดหกห้า เนื่องจาก Triumph Daytona เจ็ดห หกห้า ที่ทำออกมาก่อนหน้านี้แล้วหลายปีเนี่ย มันจะเป็นตัว Limited Edition Moto ทู ที่ทำออกมาแบบจำกัดจำนวน และปีนี้ Triumph ก็เลือกที่จะเปิดตัว Daytona หกหกศูนย์ ออกมา ซึ่งแน่นอนครับ สเปคเนี่ย มันก็เป็นเพียง Sport Touring ที่จะมีออปชันอะไรแตกต่างจาก Sport Replica อยู่มากพอสมควรเลย จุดนี้เราคงต้องมารอดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นเช่นไร เพราะว่าตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี เองก็มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีในระดับของน้องๆ Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส เลยทีเดียว และไว้ในคลิปต่อไปครับ MotoRival เราจะมาวิเคราะห์ราคาของตัว YZF-R9 ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ฝากทุกคนครับติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ